ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนดาวน์โหลด YouTube นะครับโดยที่ไม่ใช้โปรแกรมใดๆทั้งสิ้นนะครับสามารถดาวน์โหลดได้ทั้งเพลงได้ทั้งหนังได้ทั้งวิดีโอที่เราชื่นชอบนะครับ ดาวน์โหลดเก็บไว้เมื่อเราไม่ไม่ใช้อินเทอร์เน็ตนะครับ เก็บเอาไว้ฟังเก็บเอาไว้ดูได้นะฮะก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปที่หน้า YouTube เราเข้าไปเลยนะครับ ผมแนะนำให้ใช้เป็น Google Chrome นะครับจะใช้เป็น ไอ อี ก็ได้จะใช้เป็น Firefox ก็ได้แล้วแต่ท่านผู้ชมจะสะดวกนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างในการดาวน์โหลดนะครับสักหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งคลิปแล้วกันเนาะหนึ่งเพลง พอเข้ามาถึงหน้านี้นะครับก็ให้เรานะครับทำการเล่นวิดีโอนะครับ หนึ่งถึงสอง วิก่อนนะครับ
ขออนุญาต
แต่ถ้าไปเราไปเจอแบบมีโฆษณานะครับให้เราข้ามโฆษณาให้เรียบร้อยก่อนนะครับถึงจะมากด เล่นวิดีโอที่เราจะดาวน์โหลดนะครับให้แนะนำนะครับให้กดไป หนึ่งถึงสอง วิก่อนนะครับแบบนี้นะฮะแล้วก็พอร์ตมันไว้
น้องๆเขียนไขลวานิช
สำหรับนะครับวิธีการดาวน์โหลดก็ให้เราลบตั้งแต่ เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w นะครับแล้วก็จุดออกไป แล้วให้เราใส่ตัว S Singapore อย่าลืมนะครับอย่าลืมลบจุดออกไปด้วย บางท่านนะครับลืมลบจุดออกไปมันก็จะเป็นสภาพนี้นะฮะ มันก็จะมองไม่เห็นนะครับตัวดาวน์โหลด แล้วเราก็ พอร์ตมันไว้ก่อน ถ้า เราได้คลิปวิดีโอที่เราต้องการแล้วนะครับใส่ลงไปเลย ตะกี้ผมใส่ เอส เอส Singapore แล้วก็ Enter เสร็จปุ๊บนะครับก็จะเด้งมาที่หน้า save from dot net หน้านี้นะครับแล้วก็รอสักพักหนึ่งนะครับน่าจะถ้าเน็ตใครเร็วๆหน่อยก็จะแป๊บเดียวอันนี้ขออภัยนะครับเน็ตผมช้านิดนึง ก็กำลังประมวลผลในการดาวน์โหลดกรุณา รออยู่หน้านี้ก่อนนะครับ อ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับขึ้นมานะครับเราจะทำการดาวน์โหลดได้อย่างไรนะครับนี่ครับ ดาวน์โหลด ผมแนะนำให้ใช้เป็น เอ็ม พี โฟร์ นะครับ สามร้อยหกสิบ พี นะครับมันจะไวหน่อย อันนี้ปล่อยนะครับมันเด้งขึ้นมาเป็นโฆษณาเนาะ อ่าเหมือนกันครับเราจะพอร์ตไว้ก่อน เราจะดาวน์โหลดยังไงล่ะหน้านี้ อ่ากดนะครับจุดสามจุดตรงนี้นะครับผมแนะนำให้เข้ามาหน้าแบบผมเลยนะครับเพื่อที่อ่าบางวิดีโอนะครับถ้าโหลดไปตั้งแต่หน้าที่แล้วเนี่ย อ่าถ้าเราคลิกไปตรงดาวน์โหลดเลยเนี่ย บางทีดาวน์โหลดมาแล้วอาจจะเล่นไม่ได้นะครับแต่แบบนี้ครับชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเล่นได้แน่นอน ก็คลิกลงไปนะครับดาวน์โหลด ชื่อที่เขาให้มานั้นนะครับจะเป็นวิดีโอ playback dot เอ็ม พี โฟร์ นะครับ เอ็ม พี สี่ นั่นเองนะครับเราจะทำการเปลี่ยนชื่อนะครับเพื่อมีนะครับเพื่อนๆคนไหนนะครับดาวน์โหลดเยอะนะครับดาวน์โหลดเพลงเป็น สี่ห้า เพลงอะไรแบบนี้นะครับเราจำไม่ได้ว่าเพลงไหนชื่ออะไรนะครับ อ่าถ้าใครจะสะดวกอ่าแบบใช้ชื่อนี้ก็ได้นะครับ มันก็จะรันให้เป็น video playback เอ็ม พี โฟร์ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วแต่นะครับ กรณี เดี๋ยวผมจะ back กลับไปแล้วก็คัดลอกชื่อเนาะ เพื่อที่ผมจะจำได้นะครับว่าเพลงนี้ชื่อเพลงอะไร ก็จะอ่า copy คัดลอกนั่นเอง แล้วเราก็ไปที่โฟลเดอร์นะครับ เราจะรู้ได้ไงว่าไฟล์นี้อยู่ที่ อยู่ที่อ่าโฟลเดอร์ไหนนะครับ เราก็ไปคลิกตรงสามเหลี่ยม dropdown นะครับ แสดงในโฟลเดอร์นะครับ มันก็จะขึ้นมานะครับ เนี่ยครับ เป็น video playback นะครับ เอ็ม พี โฟร์ นะครับ ตอนนี้ผมก็จะ rename ก็เป็นเพลงหนีห่าง ผมก็จะลองอ่ะลองเล่นดูแล้วกัน อ่า มาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ตนะครับ
ขออนุญาตน้องๆเขียนไขละวานิดด้วยแล้วกันนะคะ
เพราะว่าเราทำการดาวน์โหลดมาที่เครื่องเราเรียบร้อยแล้วนะครับ
ขอมือหน่อยค่ะ
สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้ามีประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ